พลตรีคณิศร อัศมาผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 38 พร้อมด้วยพันโทสรารักษ์ชูสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้นำชุดแพทย์เคลื่อนที่และชุดจิตอาสาพระราชทานออกให้บริการทางการแพทย์และมอบของอุปโภคบริโภคผักปลอดสารพิษและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพระราชทานให้กับในวันสิทธิฤทธิ์อายุ 92 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 29 หมู่ 4 ตำบลท่านาว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงโรคหัวใจตาบอดทั้งสองข้างโดยชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้ดำเนินการให้บริการตรวจโรคในเบื้องต้นมอบกล่องยาสามัญประจำบ้านให้กับผู้ป่วยติดเตียงและให้ความรู้แนะนำการดูแลผู้ป่วยติดเตียงการทำกายภาพบำบัดให้กับผู้ป่วยเพื่อป้องกันการเป็นแผลกดทับและการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลอดจนแนะนำการล้างมือทุกๆครั้งเมื่อมีโอกาสเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคในสภาวะที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกทั้งมีบริการตัดผมฟรีให้กับผู้ป่วยติดเตียงและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย